คั่วแป้งมันสำปะหลัง สี่ร้อย กรัมค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนนะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งสุก ลักษณะแป้งสุกนะคะ จะมีลักษณะที่เบา ลงนะคะ หรือว่าเราจะลองชิมก็ได้นะคะ เพราะว่าแป้งที่สุกอะลักษณะจะรสชาติจะแตกต่างออกไปกับแป้งดิบนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ระวังแป้งไหม้ ไหม้คือสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวขนมเราจะไม่สวย ค่อยๆคั่วไปนะคะ ตอนนี้เราก็คั่วแป้งไปประมาณสักสิบนาทีได้นะคะ เพราะว่าใช้ไฟอ่อนนะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ ขอโทษค่ะ ค่อยๆ คั่วไปเนาะ อ่า ตอนนี้ลักษณะแป้งนะ จะเห็นว่า ลักษณะมีความเบาลงนะคะ จากถ้าไปดูต้นคลิปนะคะ แป้งจะมีความหนักเนาะ อันนี้เบาลงนะคะ แป้งเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟยกขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวกะทิกันนะ ตอนนี้เราจะมาเคี่ยวกะทิกันนะคะ กะทิอันนี้นะคะ เรา ชั่งตวงไปแล้วนะคะ ก็คือน้ำกะทิ เป็นกะทิสดก็ได้ กะทิกล่องก็ได้นะคะ แต่อันนี้ใช้กะทิกล่องเนาะ เพราะว่าความเข้มข้นจะได้คงที่นะคะ กะทิกล่องนะคะ สี่ร้อย กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ ตัดรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะขนมจะออกมาสวยๆนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่ม ได้ ใครชอบไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงได้นะคะ นี่นะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ น้ำกะทินะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยจนเป็นน้ำยางมะตูมนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ปิดไฟได้นะคะ เดี๋ยวเราไปผสมกับแป้งกันนะ นี่ลักษณะของน้ำกะทิที่ได้นะคะ เราได้ เราอยากได้กลิ่นนะคะ อยากได้กลิ่นของ ขนมไทยนะคะ นี่เราจะใส่กลิ่นของนมแมวนะคะ นี่เป็นกลิ่นสังเคราะห์นะคะ ลงไปในขนมนะคะ ใส่ไปนิดนึงนะ วันนี้เราจะทำขนมทั้งหมด หกสีด้วยกันนะคะ แต่ว่า จะมีอยู่อันนึงนะคะ เป็นสีขาวเนาะ เราจะเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้สีขาวเนาะ ดอกไม้สีทำเป็นรูปดอกไม้ กับรูปลายต่างๆนะคะ หกสีด้วยกัน ซึ่ง เราจะวันนี้เราใช้สีสังเคราะห์นะคะ จะเปิดคลังสมบัติให้ดู อันนี้ เราจะมีสีมากมายเลยนะคะ นี่นะคะ แล้ว อันนี้เราจะใช้สีสองประเภท อันนี้เป็นสีที่เป็น สีผงนะคะ อันนี้นะ สีเจล สีผงนะคะ อันนี้เป็นสีสำหรับอาหารโดยตรงนะคะ ตรงนี้นะ ใช้กับฟองดองอะค่ะ แต่เราจะมาทำขนมไทยกัน แล้วเราก็จะมีสีพวกสีน้ำด้วย มีสีน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูถ้าจะใช้สีอะไรบ้างนะคะ มาเปิดคลังสมบัติค่ะ อันนี้เป็นสีอุปกรณ์ทำขนมทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นสีผสมอาหารที่ทานได้ ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างกัน อันนี้เป็นสีเจลนะคะ สีเจล อันนี้เป็นผงทอง ผงทองที่เป็นทองแท้นะคะ ที่เราทำขนมทานได้นะคะ อันนี้ทานได้นะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำ สีน้ำที่เป็นเจล สีขาวนะคะ เวลาผสมสีให้สีอ่อนลง เพราะทีขนมไม่ขาวต้องใช้สีขาวช่วยนะคะ พวกฟองดองต่างๆเนาะ อันนี้เป็นสีน้ำนะคะ สีน้ำ อันนี้เป็นสีผงที่ไปทำฟองดอง ก็ทำขนมได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราจะทำขนมสัมปันนีนะคะ ตอนนี้เป็นน้ำกะทิที่เราเคี่ยวไปแล้วนะ เป็นยางมะตูมนะคะ จะทั้งหมดหกสีด้วยกันนะคะ เราก็จะใช้สีตรงนี้ละค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเลือกเป็นสีเจลนะคะ สีเจลกับสีน้ำนะคะ เราจะผสมสีกัน การใช้สีเจลนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปที่กระปุกของสี ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันต้องสะอาดนะคะ ไม่ฉะนั้นสีอาจจะเสียได้นะคะ อันนี้เราก็คนลงไปเลยนะคะ อ่า อันนี้เราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ใช้สีเจล ก็คนลงไป ถ้าชอบแดงมากก็ก็ใส่เพิ่มนะคะ แต่นี้เราจะเอาประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่คือสีเจล จะทำให้ดูลักษณะแบบนี้นะ การใช้สีเจลค่ะนี่คือสีที่เราผสมออกไปแล้วนะคะ ห้าสีด้วยกันนะคะ เพราะสีขาวไม่ได้ใส่สีนะ ก็หกสีด้วยกันนะคะ ที่เราจะทำขนมกันนะ อันนี้คือแป้งที่เราคั่วจนสุกแล้วนะคะ ลักษณะจะมีความเบาละ เดี๋ยวเราจะค่อยๆผสมลงไปกับเนื้อกะทินะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ส่วนของ กะทินะคะ แล้วก็แป้งนี่คือเย็นแล้วเนาะ ทุกอย่างมีความเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆตักใส่ผสมไปนะคะ ทีละสีเนาะ อันนี้นะคะ ทำสีนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆทำค่ะ อันนี้คือแป้งที่เราค่อยๆผสมนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยทยอยใส่แป้งนะคะ ถามว่าจะรู้ได้ไงว่าแป้งได้ที่นะคะ ก็คือแป้งเขาจะไม่มีลักษณะของความ ไอเนี่ยเป็นน้ำนะคะ ก็คือจะสามารถแบบ พอปั้นได้เป็นก้อนนะคะ อันนี้ต้องลองสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวลองผสมให้ดูอีกทีนะคะ คือลักษณะแป้งที่เราผสมเอาไว้นะคะ แต่ว่าเราจะผสมยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องทำไปใส่แป้งไปนะคะ เพราะว่าผสมให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเราทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวแป้งจะแห้งแข็งได้นะคะ นี่น้ำกะทิที่ทำสีขาวก็เลยทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะไว้ผสมสี ผสมแป้งก่อนที่แป้งแห้งเกินไปนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวลองทำไปปั้นไปนะคะ พิมพ์ที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีแบบพิมพ์แบบนี้ น้ำแข็งพิมพ์ฟองดองนะคะ ก็พิมพ์กดนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ไม่ติดไม่ติดพิมพ์นะคะ เราก็จะเอาแป้งนวลนะคะ มาทาที่พิมพ์ก่อนนะคะ อันนี้นะคะ แป้งนวลก็คือแป้งที่เราคั่วไปแล้วนะคะ ที่เราคั่วไว้นะคะ ก็คือแบ่งเอาไว้ เพื่อจะทาพิมพ์นะคะนี่นะคะ ต้องทาทุกพิมพ์นะอันนี้คือทาให้ดูเบื้องต้นนะคะ ที่เรากดลงพิมพ์นะคะ นี่นะคะ กดลงพิมพ์ไว้นะคะ ลักษณะแป้งก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ แห้งเราก็แฉะกันไปนะคะ อันนี้นะ ทุกอันเราต้องทาแป้งนวลก่อนนะคะ แล้วก็เคาะแป้งออก แล้วก็ลงแป้ง แล้วแล้วก็เอาออกนะคะ ระบายทอง ระบายสีทอง อันนี้เป็นทองที่ทานได้ ทองคำที่ทำจาก ไว้ทำขนม ประกายวิบวับ ที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาก็ขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาก็ขอบพระคุณขอขอบพระคุณค่ะ